ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ หลังจากที่เราได้ทำการแก้ไขปัญหาอาการคลัตช์ล็อกนะครับ เราได้ทำการผ่าเครื่องออกมาทำการแก้ไขไปแล้วนะครับ เพราะว่าเขาประกอบผิดมาตั้งแต่แรกนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ก็คือเอาแหวนรองนะครับ เอาแหวนรองหลัง หลังคลัตช์ไปรองในชุดเกียร์นะครับ แล้วก็เอาแหวนรองนะครับ แกนสตาร์ทไปรองหลังคลัตช์ทำให้คลัตช์มันบีบตัวนะครับ ชุดเกียร์มันก็บีบตัวนะครับ เวลาหมุนล้อล้อฝืดด้วยนะครับ หลังจากที่เราทำการแก้ไขปัญหาไปเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ มันก็เหลืออยู่ตรงที่ขั้นตอนของการเลือกใช้ไส้กรองน้ำมันเครื่อง แล้วก็การประกอบไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ บอกไว้เลยว่ากรองน้ำมันเครื่องนะครับ มันมีอยู่สองจุดนะครับ ในรถตระกูลสปาร์คหนึ่งสามห้าขึ้นไปนะครับมันจะมีไส้กรองอยู่สองจุดนะครับอาจจะมีไส้กรองที่อยู่ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ไส้กรองที่อยู่ด้านล่างของตัวเครื่อง เรียกว่ากรองหยาบกรองไซนะครับ หรือว่ากรองตะแกรงนะครับ แล้วก็จุดที่สองจะเป็นกรองละเอียดนะครับ ก็จะอยู่บริเวณขาเบรกนะครับ ขาเบรกหลังนะครับของรถมอไซค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Spark หนึ่งสามห้า เอ็กซ์ วัน อาร์ นะครับอ่าแล้วก็ตระกูล Spark หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ Fin Jupiter นะครับอ่า M slash อาร์ สิบห้า นะครับ exciter นะครับเพื่อนๆเอานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเนื้อหากันเลยนะครับ ว่าไส้กรองของแท้ไส้กรองของเทียมแตกต่างกันอย่างไรนะครับเพื่อนๆเอาไปกันเลยครับ ครับผมก็นะครับที่เพื่อนๆเบิ่งที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นไส้กรองของแท้เบิกศูนย์นะครับ แท้ศูนย์อีหลีอีหลอนี่แหละครับพี่น้องรหัสเป็นตามนี่เลยนะครับหน้าตาของ part อะไหล่แท้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ไปเบิกที่ศูนย์มานะครับ ราคาก็ไม่กี่ตังค์หรอกนะครับนี่นะครับ แต่ทีนี้เรามาดูเนื้อนะครับ เนื้องานนะครับนี่นะครับ เนื้องานของไส้กรองน้ำมันเครื่องของแท้นะครับ ไส้กรองน้ำมันเครื่องที่เป็นของแท้ก็เป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละนะครับ เนื้อกระดาษนะครับฟูนะครับ เป็นสีเหลืองนวลนะครับ การตะเก็บตะเข็บขอบบนขอบล่างก็โอเคนะย่างนะครับ ประกบหัวท้ายนะครับ มีลักษณะนิ่มนวลยืดหยุ่นได้ดีนะครับนี่นะครับ แม้กระทั่งยางก็ยังมี mark คิว ซี ตรวจสอบเลยนะครับ เนื้อกระดาษพองดีนะครับ ทีนี้เรามาดูตรงนี้กันนะครับว่าไส้กรองแท้มันมีข้อดีอยู่บริเวณนี้นะครับ ซึ่งหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้แต่ก็เคยทำคลิปไปหลายคลิปแล้วล่ะนะครับสำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับ ก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ ไม่รู้ก็บอกกันก็แล้วกันนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ตรงนี้นะครับ ตูดของไส้กรองน้ำมันเครื่องเพื่อนๆจะไม่รู้เลยนะครับว่าไส้กรองของแท้นะครับณตรงจุดนี้นะครับหนึ่งจะมีบาร์โค้ดนะครับสองนะครับบริเวณรูตรงนี้จะมีบายพาสวาล์วนะครับบายพาสวาล์วเนี่ยถ้าเราเอาไขควงจิ้มลงไปนะครับบายพาสมันจะเปิดนะครับบายพาสวาล์วมีไว้ทำไมมีไว้ทำหน้าที่อะไรนะครับ บายพาสวาล์วนะครับทำหน้าที่เมื่อนะครับกระดาษของไส้กรองอุดตันนะครับ เมื่อกระดาษของไส้กรองเนี่ยนะครับมันอุดตันมันแฟบนะครับทีนี้นะครับด้วยแรงดูดของเครื่องยนต์นะครับแรงดูดจะไปดูดให้สปริงวาล์วเปิดนะครับจะทำให้นะครับน้ำมันเครื่องไหลเข้ามานะครับโดยไม่ผ่านไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับเพื่อเป็นการป้องกันนะครับไม่ให้ชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์เสียหายนะครับเพื่อนๆเสียหายน้อยที่สุดนั่นแหละว่าง่ายๆนะครับนี่สปริงตรงนี้นะครับถามว่านะครับของเทียมมีไหมนะครับไส้กรองของเทียมก็มีบายพาสวาล์วเด้อแต่ว่าบายพาสมันไม่เปิดนะครับบายพาสมันจะไม่เปิดนะครับเพราะว่าสปริงมันแข็งนะครับหรือนะครับไส้กรองของเทียมบางยี่ห้อ นะครับไม่มีบายพาสวาล์วเลยนะครับไม่มีบายพาสวาล์วเลยนะครับอ่านะครับให้ดูดีๆเขาทำมาหลอกก็มีเด้อนะครับอันนี้เป็นเนื้องานของแท้ก็ให้เพื่อนๆดูเอาเลยนะครับตามนี้เลยนะครับมันมีบายพาสวาล์วนะครับสำหรับป้องกันนะครับอ่าป้องกันเวลาไส้กรองมันอุดตันนะครับบายพาสวาล์วมันจะเปิดนะครับเปิดให้น้ำมันเครื่องไหลเข้าไปหล่อลื่นได้โดยตรงเลยนะครับ ครับแต่ทีนี้นะครับเรามาดูภายในกันบ้างนะครับเมื่อกี้เราดูภายนอกกันไปแล้วนะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูโครงสร้างภายในนะครับเมื่อเราอยากรู้ว่าไส้กรองตัวไหนเป็นของแท้ของเทียมอยากให้เพื่อนๆมาดูข้างในนะผมมีไส้กรองเทียบให้เพื่อนๆดูนะอันนี้ดูโครงสร้างภายในรูภายในนะ นี่นะครับรูภายในก็เป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละนะครับทีนี้ให้เพื่อนๆสังเกตดูดีๆเพื่อนๆเห็นรอยต่อของของตะแกรงเหล็กข้างในไหมนะครับอันนี้เป็นรอยต่อของตะแกรงเหล็กข้างในที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับอันนี้เป็นรอยต่อของแท้เด้อนะครับอ่าทีนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเทียบกันกับไส้กรองอีกตัวหนึ่งนะครับตัวใดล่ะครับพี่น้องนะครับ ก็ตัวที่ผมทำการเปลี่ยนออกจากรถคันนี้นั่นแหละนะครับนี่แหละครับเปลี่ยนออกมาก็เป็นลักษณะนี้ทรงนี้แหละครับพี่น้องนะครับ เนื้อยางแข็งกระด้างนะครับนี่เนื้อยางแข็งกระด้างนะครับ ไม่ต้องสืบเลยนะครับผ้ากรองถูกดูดจนแฟบนะครับผ้ากรองถูกถูกดูดจนแฟบเลยนั่นหมายความว่าไส้กรองน้ำมันเครื่องตัวนี้อุดตันนะอุดตันนะครับถ้าเป็นไส้กรองของแท้นะครับเขาจะควบคุมปริมาณการไหลปริมาณของตะกอนนะครับตะกอนใหญ่แค่ไหนถึงจะลอดไส้กรองได้เขาออกแบบมานะครับให้ตะกอนบางส่วนไหลผ่านได้นะครับแต่ถ้าเป็นไส้กรองของเทียมนะครับ เหมือนกับมันละเอียดเกินมันจะอุดตันเร็วนะครับอ่ะนะครับไส้กรองตัวนี้นะครับมีบายพาสวาล์วเช่นกันนะครับแต่ว่าแข็งเป๊กเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับไส้กรองแข็งเป๊กเลยนะครับบายพาสวาล์วตัวนี้นะครับ ของเทียมนะครับเอานะครับทีนี้เพื่อเพื่อนๆยังไม่เชื่อนะครับว่าตัวนี้ของแท้หรือของเทียมเรามาเบิ่งกันข้างในนะครับเพื่อนๆเห็นรอยต่อข้างในไหมนะครับเห็นไหมรอยต่อตะแกรงข้างในนะครับโครงเหล็กข้างในนะครับห่างกันอ้าซ่าเลยนะครับเพื่อนๆนี่เบิ่งได้ง่ายๆครับว่าไส้กรองตัวนี้เป็นของเทียมนะครับดูได้ตั้งแต่การเอาเล็บจิกแล้วนะครับเล็บจิกยางข้างนอกนั่นแหละนะครับขอยางของแท้ต่อให้ใช้งานผ่าน หนึ่งหมื่น กิโลมันก็ยังนิ่มนวลอยู่นะครับมันจะไม่แข็งกระด้างนะครับเราสังเกตได้เลยเห็นไหมข้อต่อมันแตกต่างกันนะครับเพื่อนๆของแท้ของเทียมนะครับอันนี้ก็นะครับเป็นอีกวิธีการดูไส้กรองของแท้ของเทียมอีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆจะเลือกใช้แบบไหนก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าไส้กรองของแท้นะครับแนะนำนะครับเปลี่ยนถ่ายที่ หนึ่งพัน กิโลเมตรแรกแล้วก็ทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรเด้อนะครับเอาตามนั่นครับพี่น้องถ้าของเทียมเคยมีแล้วนะครับรุ่นนี้แหละนะครับตัว อาร์ สิบห้า นี่แหละนะครับเปลี่ยนไปสองอาทิตย์ลูกสูบติดนะครับเพราะว่าไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับมันอุดตันนะครับน้ำมันเครื่องขึ้นไม่พอนั่นเองนะครับ ส่วนรถคันนี้นะครับที่ว่าเครื่องดังอีกส่วนหนึ่งผมก็สงสัยว่านอกจากว่านะกรองน้ำมันเครื่องอุดตันแล้วนะครับกรองน้ำมันเครื่องอุดตันแล้ว น้ำมันเครื่องเข้าไปเลี้ยงก้านไม่พอไม่ทันแล้วไอ้ก้านสูบตัวนี้นะครับเวลาผมเอาน้ำมันกรอกแล้วก็เอาลมเป่านะครับดูเหมือนว่าลมมันจะผ่านไม่ดีด้วยนะครับเพื่อนๆทำให้น้ำมันเข้ามาหล่อเลี้ยงชุดก้านตัวนี้ไม่ดีด้วยนะครับอันนี้ก็คือนะครับจุดที่ผมสงสัยนะครับอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เครื่องดังนอกเสียจากว่าเขาประกอบชุดคลัตช์มาผิดแล้วนะครับขันน็อตไว้เพราะรวมๆนี่แหละครับพี่น้องในชุดคลัตช์โอ้ภาษาเหตุกันได้นะครับอ่ะนะครับ ไส้กรองอีกตัวหนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่ากรองไซหรือว่ากรองหยาบเวลาประกอบก็จะนี่เป็นอย่างนี้เลยนะครับเริ่มตั้งแต่ตระกูล Yamaha Spark หนึ่งสามห้า ขึ้นมานะครับจะมีไส้กรองละเอียดไส้กรองหยาบไส้กรองไซนะครับวางอยู่บริเวณใต้ท้องลักษณะแบบนี้นะครับเป็นจุดปล่อยน้ำมันเครื่องจะมีตะแกรงกรองแล้วก็สปริงลักษณะแบบนี้นะครับ เวลาใส่นะครับไส้กรองเข้าไปก่อนตามด้วยสปริงแล้วก็ตามด้วยฝาปิดนะครับเพื่อนๆนี่อาถ่ายมือหนึ่งขันมือหนึ่งเด้อขอโทษขออภัยครับมีแห้งดันเขาบอละมือใส่พี่น้องนะครับนี่ก็ขันเข้าไปแบบนี้โลดนะครับ หมุนเข้าไปหมุนเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับ ทีนี้มาถึงขั้นตอนการประกอบนะครับประกอบไส้กรองละเอียดเราก็จะประกอบแบบนี้นะครับเอาด้าน เอาด้านเป็นรูขึ้นบนนะครับแล้วก็ตรวจสอบโอลิงตรงนี้นะครับนี่นะครับเราประกอบแบบนี้เลยนะครับ สวมปั๊บลงไปนะครับเพื่อนๆนะครับรถทุกรุ่นเหมือนกันเลยอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับตั้งแต่สปาร์คหนึ่งสามห้าขึ้นมานะครับสำหรับไส้กรองละเอียดนะครับเอาเอาเอาถือน็อตมาผิดเหรอพี่น้องนะครับน็อตยาวมันมีหนึ่งตัวนะครับน็อตสั้นสองตัวครับพี่น้องนะครับใส่ผิดแล้วนะครับ นี่นะครับก็เอานะครับเป็นอันว่าประกอบเสร็จสับเรียบร้อยนะครับนี่นะครับเดี๋ยวไปหาน็อตมาใส่สองตัวนะครับต่อไปก็จะเป็นการพูดถึงนะครับระดับน้ำมันเครื่องปริมาณน้ำมันเครื่องนะครับ ครับเพื่อนๆหลังจากที่เราได้ทำการประกอบไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับตัวไส้กรองละเอียดแล้วก็ไส้กรองหยาบเป็นที่เรียบร้อยทีนี้เรามาพูดถึงนะครับการเติมน้ำมันเครื่องกันบ้างนะครับเมื่อเราพูดถึงการเติมน้ำมันเครื่องนะครับเขาเขียนไว้ว่า เก้าร้อยห้าสิบ ซีซี ทั้ง M อาร์ สิบห้า exciter นะครับอันนี้ก็คือการเปลี่ยนถ่ายซื่อๆเด้อพี่น้องการเปลี่ยนถ่ายซื่อๆครับเปลี่ยนถ่ายแค่น้ำมันเครื่องเด้อ นะครับถ้าเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องบวกไส้กรองนะครับเราจะต้องเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งร้อยซีซีนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วทีนี้รถคันนี้นะครับ มีการผ่าเครื่องด้วยนะครับดังนั้นรถคันนี้น่าจะต้องทำการเพิ่มน้ำมันเครื่องขึ้นไปประมาณสามร้อยซีซีจากค่า standard นะครับเพิ่มขึ้นไปประมาณสามร้อยซีซีจากค่า standard นะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับถ้าใครไม่มั่นใจว่ารถคันนี้ต้องเติมเพิ่มขึ้นเข้าไปเท่าไหร่นะครับให้เพื่อนๆนะครับเติมน้ำมันเครื่องเข้าไปก่อนนะครับตามสเปคนี้นะครับ ตามสเปคนี้ก็คือเก้าร้อยห้าสิบซีซีทำการสตาร์ทเครื่องนะครับสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ห้านาทีแล้วก็ดับเครื่องดับเครื่องประมาณห้านาทีแล้วค่อยมาทำการวัดนะครับถ้าระดับน้ำมันไม่ถึงขีดก็เติมเพิ่มลงไปจนกว่าจะถึงขีดบนนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับในคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางคลิปหน้าแล้วเรามาประกอบชุดบนกันนะครับเพื่อนๆ